แจ่วเพี้ย คือเก่าเหมือนเดิม แดงฮูนฮูนอยู่พุ่นน่ะ เทิงตับเทิงเนื้อพุ่นน่ะ ผักกะนี่ล่ะค่ะของคู่กัน โหระพา สะระแหน่ ผักแพรวนี่ล่ะจ้ะ มีแค่นี้ โอ้ แจ่วน่ะเลิศแรงหลายเด้อนี่ พุ่นน่ะ จุ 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 คือเก่าล่ะค่ะ ไปกินกันเลย สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วนะคะ ในรายการ โอ้ บ่แม่นรายการเด้อ มื้อวานเว้าผิด ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้อิหยังวะติ จุ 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 จุหลังการเลือกตั้ง เฮ้ย เฮ้ย เนาะ เดี๋ยวไปเว้ามันเถาะอันนั้น ก็สร้างเถาะ มาจุ มา บาดนี้เบิ่งดูเนื้อ เนื้อนี่ล่ะมันแซ่บนะ เนี่ย อืม ขอโทษด้วยค่ะ ขออภัยสำหรับคน คนบ่กินดิบนะคะเนาะ ขอโทษหลายๆค่ะ อย่ากินหลายเด้อจ้ะ มันสิอิ่ม <laughs> เนี่ย เพีย โอ้ย พุดะพุดะ อืม สำหรับผู้มักกินเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้บ่มักกินก็เบิ่งได้อยู่ดอกค่ะ แต่อย่าด่ากันหลายดอก เนาะ เก็บไปด่าผู้อื่นซะ อืม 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 หอมบักกูด แจ่วเพียใส่หยังแหน่วะติ บ่ต้องใส่น้ำปลา มันบ่แซ่บ อืม ใส่เกลือจักหน่อย ใส่ผงชูรสจักหน่อย ใส่ข้าวคั่วบักพริก ใส่อั่นหอม ซอยใบบักกูดใส่ ใส่เพี้ย เพี้ยที่ต้มแล้ว คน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 ใส่กัน แค่นี้ล่ะ ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมากเลย อืมค่ะ อันนี้มันมันสูงโพดอย่าว่าให้หนูเด้อ อืม ข่านตับ เนื้อแซ่บกว่าตับเนาะว่ะ เอาเลยเด้อตับบัดนี้ เห็นอยู่บ่ปอบเว้าเรื่องปอบสู่ฟังล่ะ แลบแลบมันสิรสเนาะ เห็นบ่นี่ <laughs> อย่ามาซ่าหนูเด้อ เห็นบ่ อืม แซ่บไปคนละแบบ <coughs> มา อ้าว ขมพอดีเลย อย่ากินหลายๆ <coughs> กินเท่านี้ล่ะ อันนี้กะ <coughs> อย่าซอยตอนหนาหลายมันบ่แซ่บบางๆแบบนี้แซ่บหนูมัก <coughs> หนูมักแบบนี้ แบบบางๆแซ่บกว่า ใส่เบียร์เข้าไป เพราะมันบ่ขมมันบ่ ใส่เบียร์เข้าไปจักหน่อย <coughs> โอ้แซ่บ ขอโทษหลายๆด้วยค่ะ คือเก่านั่นล่ะ ท้องห้องหิวข้าว สิกินก้อยได้มั้ยเนี่ย จุแล้วก็ก้อยตัว เนาะ เมื่อคืนฝนตกแห้งแห้ง บ้านนี้ข้างบ้านเนาะ เพิ่นอยากเว้านำอะนะเพิ่นบ่มีแนวเว้า ถัดกันไปสองหลังนี่ล่ะ เพิ่นละถามหนูว่า อยู่บ้าน ฝนตกแห้งอยู่บ่ว่าซั่น <laughs> โอ้ยเฮือนห่างกันสองหลัง ก็เลยบอกว่า ก็ตกแห้งอยู่เดะล่ะจ้าว่าซั่นอยู่ทางพุ่นเดะตกแห้งบ่ว่าซั่นว่า อยู่ทางพุ่นตกแห้งบ่น้อว่าซั่น ผักที่เข้ากันดีกับจุ <coughs> กับจุที่สุดเนี่ย จุกับก้อย <coughs> ลาบดิบก้อยดิบ อันเดียวกันเด้อ มันดิบเหมือนกัน <coughs> แต่หมูบ่เอาเด้อค่ะหนูหมูเนี่ยหนูบ่เอาก็ไม่เอาตอนหนาๆบ่ก็ยังว่าสิกินที่เจ้าของกินได้เท่านั้นมันหนา มันบ่แซ่บ มันหยำยาก <coughs> มันเหนียว มันหยาบอะล่ะเนื้อดิบบ่กิน แต่กินปลา อั่น แซลมอนบ่นับเด้อ กินก้อยปลา ปลา กินกุ้ง กุ้งเต้น ฝอยเต้นว่าติ คนบ่กินเนื้อดิบ แต่กินกุ้งเต้น อันนั้นละแฮ่งคัก ส่วนผู้ใดบ่กินดิบเลยก็เลิศค่ะส่วนยา ส่วนยาถ่ายพยาธิก็กินอยู่นั่นล่ะสมัยแต่ยังน้อยบ่ยังน้อยหรอกสมัยแต่กี้ผู้เฒ่าแฮ่งบ่มียาถ่ายเพิ่นกินบักเกลือ <coughs> มะเกลือน่ะนะแทนก็แปดสิบเก้าสิบอยู่เดะล่ะเนาะ <coughs> บ่ได้ตายเร็วเดะบ่ได้ อั่น ป่วยรถลงรถหอกอิหยังเดะล่ะเพิ่นก็แปดสิบอยู่ผู้เฒ่าบ้านนอกก็ได้ก็กินจั่งซี้ล่ะ ปลาแดกปลาแดกดิบนี่ล่ะ <coughs> แบบนี้ล่ะปลาแดกดิบแต่ก่อนเขาบ่เขาบ่ได้สองสามเดือนอันนั้นเดะเป็นปีสองปีพู้นเด้อเขาค่อยกินปลาแดกหนูคือกันนะสองปีสามปีค่อยกินอืมเหี่ยอืมอืม <coughs> คือใบกะเพราบ่บ่แม่นเด้อนี่ใบมิ้นท์เด้อนี่สะระแหน่ต้นนั่นล่ะ กด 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 กดให้แน่ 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 นี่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  เนาะ เนาะจ้ะเนาะ กดให้หนูแน่จ้า นี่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  เพิ่นกดหมดแล้วล่ะ หนูหยอกเด้อค่ะ หนูหยอก บ่กดก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะ บ่กดก็บ่เป็นหยัง เสียงแห้งเด้อ เป็นไข้เซาแล้วล่ะ ยังบ่เซาดี อืม นอนตากลมคัก บ่จักเปิด นอนยามกลางคืนนะ เปิดแอร์นะ หนูว่านานเซา นั่งเว้าเล่นกล้องไปเล่นกล้องมาอยู่นี่ล่ะ โอ้ย ตอนนี้หกโมงครึ่ง สิไปเสียหญ้าอยู่เรือนก่อน อิ่มแล้วเสียหญ้าย่อย มากินต่ออีก อืม แก้มจนโยดละ แล้วแต่มันสิโยดดอก ปลงกับชีวิตแล้ว เซาเครียดแล้วล่ะ หนักสี่สิบหกหนึ่ง อิหยังล่ะออกแต่แก้มแหม กับพุงแหม หน้านี่บานเพ้อเว่อเพ้อเว่อ นี่อ่ะ คักบ่ การจัดแต่ง อืมตอนสุดท้ายเนาะเลือกตั้งเสร็จว่าสิหาผัวจักคนว่าซั่น <laughs> ว่าสิหาแฟนพอเลือกตั้งเสร็จแล้วหาเงินคือเก่าดีแหละ <laughs> โอ้ยจมจมอย่าอย่ามาขึ้นหลายเด้ออย่ามาขึ้นนำกันเด้อเรื่องนี้เด้ออย่ามาหาแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อป่วนดิเออเอาเด้ออ้าไหมอ้าอ้าไหมจ้ะอ้าปากอ้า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 อืมแจ่วแซ่บๆใส่ใส่เกลือบ้านอะมันนัวใส่น้ำปลามันเค็มแบบนั้นมันบ่แซ่บค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามรับชมหนูเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ค่ะแหลบแหลบแหลบปอบเนาะแหลบเนาะ <laughs> ค่ะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงค่ะสวัสดีค่ะ